วิ่งหนี
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ต้องต้องปล่อยของรถก่อน
คนนี้และชอบมาดัก
ตำรวจยิงเขาว่าเขากดซ่อมมา
เออมีเคสอยู่ตรงอู่อู่อู่ซ่อมคันหนึ่งนะครับ อ่านั่นไง
ตำรวจต้องปล่อยเขาลงมาก่อน
ไม่ได้ไปเลยถ้าถ้าคุณไม่ไปผมผมผมแจ้งนะ ผมผมแจ้งแจ้งตำรวจมาจับอีก
รู้เยอะเกิน
เร็วไป
อะไร
Nope. เฮ้ยขอกำลังเสริมหน่อย
เร็ว
ไป
เขาบอกเดี๋ยวเขามาคุยที่แลนด์นะลุง
ลุงเขาเมื่อเหรอครับลุง
ใช่ใช่ว่าไงมีอะไร
ลุงทีครับเขาเมื่อเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงใครเลย
อ้าวกูก็ได้ยินอยู่เนี่ย
เนี่ย
ว่าไงครับดีวาย
ลุงทีจะเล่นประมาณช่วงวันไหนครับพี่
ไม่ต้องถามว่าดีวายว่างว่าง
ใช่
วันไหนนะ
ไม่ไม่ตอนนี้ดิเอาผมผมพร้อมทุกวันตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะ
อ๋ออ๋อคือพร้อมเล่นเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าพร้อมก็จัดมาได้เลย
เดี๋ยวสักสามทุ่มผมมาให้คำตอบถ้าถ้าแบบว่าวันไหนก็ได้คือสามทุ่มผมให้คำตอบ
เออ
เล่นเล่นพรุ่งนี้อะไร
อ๋อได้ได้
เพราะว่ามันมีคนลา มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาลายาแบบนี้คนก็ไม่ต้องรอเขาอยู่แล้ว
อ่า มัน
ได้ซ้อม
คนครบไหมอันนี้
ถ้ามันมันขาดแบบแค่หนึ่งคนสองคนก็หาสล็อตมาเปลี่ยนก็ได้
เออเอาจะเอาไหมหรือว่าอยากแค่
ไม่เป็นไรครับเล่นเล่นแค่ไหนก็ได้เพราะปกติมันเป็นภาพนี้อยู่แล้วอ่ะเล่นลีก็มีคนขาดเจออะไรอยู่
ผมผมว่าน่าจะขาดอยู่แล้วมั้งนะลุงของเรา
ใช่ก็นั่นแหละก็เราปลดสล็อตอยู่แล้วอ่ะหมายถึงว่าปลดล็อกอยู่แล้วเราก็
สองทุ่มห้าทุ่มนะรอด่วน
ได้ครับได้ได้ลุงทีเดี๋ยวผมมาตอบประมาณช่วงสามทุ่มครับพี่
ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้กล้วยมันลา
นี้ก็
<coughs> น่าจะวันสองวันนี่แหละดูทรงละ
คนเราว่างหรือเปล่าถามก่อน
ว่างไม่ว่างก็ต้องเล่นอ่ะเล่นตามไม่ว่างมีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นอ่ะ
ที่
สวัสดีครับ
ไม่ไม่พรุ่งนี้เขาบอกว่าอะไร
อ๋อ
พรุ่งนี้ก็มาลืนเหรอ
อืมไม่เขาให้คำตอบสามทุ่มแต่คือกูก็บอกว่าเราพร้อมตลอดเมื่อไหร่ก็ได้บอกคุยไปแล้ว
คุยแล้วพี่คุยแล้ว
คุยแล้ว
ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าน่าไม่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเขามาตอบอ่ะ
ไม่ไม่มึงฟังยังไงเขาบอกว่าสามทุ่มเขาจะมาบอกใหม่โอ้ยมึงฟังยังไงนี่ไรคือเขา
ตั้งแต่แรกเขาบอก
อะไรไม่เขาบอกว่าสามทุ่มเดี๋ยวเขามาบอกใหม่แล้วเขาบอกว่าลิศสะดวกวันไหนจะเล่นวันไหนบอกว่าว่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยว่ามาเลยพร้อมทุกวันเขาบอกเขาไปอย่างนี้ เร็วได้ยิ่งดีก็เลยบอกอย่างเงี้ย สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับทุกคนครับ
สวยถือว่าได้ฝึกได้ซ้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรคนไม่พอก็ไม่เป็นไร
แต่ต้องไม่แพ้
แล้วพี่แต่งตัวอะไร
อ้าวทำไม
ก็อยากเป็นฮิปฮอป
เออมีมีกับกูปะล่ะ
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่ติดอะไรหรอกก็ได้หมด
นี่ ว้า
ตายไม่ตาย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
เจอกับแก๊งอะไรลุง
ดี วายครับ ดี วายครับ
โคตรชิล
โอ้ ไลท์ก็ยังเป็นไลท์เหมือนเดิม คือ
สวัสดีครับพี่ที
ไลท์สาระ สวัสดีครับ สวัสดีครับตีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนฝากกดหัวใจให้ผมด้วยนะทุกคนสวัสดีครับทุกคนครับ
เดี๋ยวก็ไม่มีแก้ด้วยนะประเด็น
ข้าวจะหมดเนี่ยคือเราก็ต้อง
เหลี่ยมจัด ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับของขวัญเดี๋ยวผมโยน กล่องให้ก่อนนะ รอนะเดี๋ยวมีกล่อง เดี๋ยวผมจัดกล่องให้ สักครู่ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จบแคมป์นี่เป็นโตปะใช่ก็น็อกจะขึ้น
อะไรนะพี่ แลมโบอ่ะใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
เงิน
อะไรของมันวะ
คนไหนคนไหนอ๋อเขาโดนสูตรแดงที่ไม่ใช่ดีวายไล่เปลี่ยนสี
นะพี่
สูตรแดงที่ไม่ใช่ดีวายไล่เป็นสีคือใครวะ
มัน
น็อกซีเรียเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
น็อกโดนใครอ่ะมันโดนใคร มันโดนใครไล่เปลี่ยนสี
น็อกจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับเปลี่ยนเป็นสีกลม
รู้แล้วแต่ใครใครไล่มันเปลี่ยนสีอะ
น็อกซีเรียเนี่ยลุง
ไอ้ชื่อคนดิ
อ๋อไม่รู้ใครเขาไม่ได้บอก
อ๋อไม่แล้วน็อกก็จะหนีออกจากสีแดงเหรอ
ใช่
มันเป็น
เป็นสีน้ำเงินแล้ว
มันเป็นแม่สี
สีอื่น
อ๋อ
ไล่ดีวายหรอ
แล้วดีวายเอ้าดีวายไล่น็อกเหรอก็ไม่นี่ใช่ปะ
เขามีแผลกับทิปเปิลเอฟลุงเขาเลยจะเปลี่ยนน้ำเงินไล่ทิปเปิลเอฟเปลี่ยนสี
ก็เปลี่ยนสิ ไม่เป็นไร
ชื่อ L อยู่ไหมพี่
L เหรอยังไม่มาปะ ยังครับยังไม่มา ในวอลยังไม่เห็นนะ
แล้วแล้วได้แล้วครับ
เหลือก็ไม่เห็น
ครับพี่ว่าไงครับ
สงสัยอินจะซิ่งอีกห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ใช่อินจะซิ่งอีกนอกไล่ดีไวเหรอ กูว่า
จะเปลี่ยนสีเหรอ
เห็นว่าอย่างนั้น
ไม่มีส่งกันแกงไปเมื่อกี้
เปลี่ยนสี
หมดแล้ว
ต้องตีไม่อยากตีไม่อยากตีก็ตี
เออเออไม่มีครับหมดเลย
อ้าวที่ไม่ได้เปลี่ยนสีเหรอ
ครับเปลี่ยนสีครับลุง
เป็นสีอะไรอ่ะ
สีชมพูครับ
โอ้ดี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 ทางเลือกที่ดี
ใช่ครับมันดูเบลดีครับ
อืมใช่
ไม่มีใครตีมั้งลุงสีชมพูอ่ะ
เฮ้ยมึงระวังโดนร่องรอยเปิดนะร่องรอยเขาเป็นแม่สีอยู่ เออ
ใช่โอ้โหกลัวเลย
เฮ้ยสีสีสีนี้ว่างสีม่วง
ไม่กลัวนี่หว่าเฮียมิวอ่ะ
เฮ้ยสีม่วงว่างอยู่
กลัวอะไรวะเฮีย
ผมไม่พร้อม
พร้อมตลอดอ่ะแก๊งมึงอ่ะ
เฮ้ยสีม่วงว่างนะสีม่วงอ่ะสีม่วงไม่มี
เหลือสิบสิบกว่าคนที่เขาไม่ว่างกัน
เออเอา
กลับมาตีคืนหน่อยดิ
นะ
นี่ต้องกลับมาตีคืนหน่อยดิ
ตีพี่ไม่อยากตี
คุณสิบครับขอขายครับ
ขอขายบ้างดิพี่ไมกี้ขายคนเดียวเลย
เออ
ช่วยด้วยคันแดงข้างหลังอ่ะพี่ตัดได้หน่อย
เดี๋ยวค่อยยังเดี๋ยวรอเทคสองคนแบ่งกันขายด้วยจุดสิบอ่ะ
เออ
ขายเลย
ไปช่วยจุดสิบก่อน
รัดเข็มขัด
ตังค์ก็จะหมด
ขยับมาช่วยเพื่อนหน่อยนะจุดสิบอ่ะเดี๋ยวไม่ทันอ๋อยังไม่ใช่ story ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ story ตอนนี้ก็น่าจะอืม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 ก็น่าจะเป็นเรื่องคุยกันแล้วก็ชิงสีสูตรอะไรประมาณนี้บาบาบามันก็เริ่มเออเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเริ่มเดือดเดือนนี้ก็น่าจะเป็นแบบเรื่องแบบกระจุกกระจิกการกระทบกระทั่งเก็บแผลอะไรนะ
คอมผมโคตรแปลกเลยคือ
เป็นอะไร
หน่วงจัดไม่รู้อยู่ดีก็เป็น
มึงอัปเดตการ์ดจอยัง
อัพแล้วเอ้ยแต่ผมอัพแล้วเอออัพแล้ว
นี่
คนบอกไปลุง
รัดเข็มขัด
เอาชนโอ้
เอาหลุดละโอ้
ตามอยู่
ใครชน
มันตาม
มันหลุดแล้วไหนตามอยู่ไหนวู้มันหลุดแล้วเนี่ยโอ้ยน้องเมื่อกี้มันหลุดแล้วน้องตอนนี้มันก็หลุดเหมือนเดิมแล้วน้องครับแค่เนี้ยเนี่ยแค่นี้ก็หลุดแล้วน้อง
หลุดอะไรเดี๋ยวตาม
อู้ยที่ไหนเนี่ยนี่มาเจออยู่เนี่ยน้อง
อย่าลืมนะแอดดับบ้านวันนี้นะอย่าลืมนะ
สองคันเว้ยเอ้าเจออีกแล้วว้าว
ไต่ถังลุง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่ไหวไม่ได้
เสียงคนลือกันแรงเศร้า มันจะไหวกูหรือเปล่าล่ะประเด็นอะ
เนี่ยไหวปะล่ะ
เนี่ยถ้ากูขับขนาดเนี้ยโอ้
เนี่ย
เดี๋ยวมันก็รู้ อ้าวชนตัวชนครับชนชนชนครับขอขอซ่อมเลยครับคุณตำรวจครับชนชนครับชนครับขอซ่อมเลยครับ ใช่ไม่ได้นะฮะ
ขอโทษครับ
ไม่ได้ครับคุณตำรวจแต่ซ่อมไม่ได้ครับ
ขับกับลุงยิ้วร็อกอ่ะ
เรียบร้อยขัดขวางการทำงานขัดขวางตอนไหนวะลุงไปขัดขวางอะไรเขาวะ
ระวังนิ้วร็อกนะครับโปร
ระวังนิ้วล็อกก็ตลอด รอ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  เอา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 ตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนเอา
แป๊บนึงนะครับ
โอเค แล้วอย่างนี้มันจะไหวแล้วน้อง
อันนี้หล่อเขาซ่อมเนี่ย
จะไหวแล้วน้อง
ที่สุดนะ แตกหนึ่ง เอา
เอาเอากูพลาดเองอันเนี้ยไม่แตกครับไม่แตกครับไม่แตกครับโทษน้องโทษโดนแตกหนึ่ง ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวผมมีที่เด็ด ไปโอ้ แบบนี้ไม่ไหวหรอก น้องๆเดี๋ยวพี่พาไปที่เด็ดน้อง
เอาความหนึ่ง อันนี้คืออะไร คืออะไร เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเลยล้อแตก ไอ้เหี้ยล้อมันแตกมันไปไม่ได้ถ้าล้อไม่แตกไปได้แล้ว อ่าเออ
เกมโอ้
ไม่เกมครับน้อง
โอ้บอดดิ แตก
เออ
ติดไงเอาติดเอา
คิดไงน้องติดไงน้อง
นี่ข้างหลังนี่ไง
ไหน มันต้องไปได้ตั้งแต่แรกแล้วตอนแรกอ่ะ มันแตก
ได้เหมือนกัน
อย่างมันแตกไม่ใช่ มันไม่ต้องไต่ก็ได้มันชนตรงๆได้เลยคันนี้ เชื่อกูเปล่า
ขายเกาะไหมพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้น้อง
นี่ไงมาคัดไง
ตามมาเนี่ย
ไปต่อดิรออะไรล่ะ
ขายไหมพี่ ไอ้มาครับเขาจะซื้อก่อนนะครับ ตัวกี่ตัว ตัวเท่าไหร่พี่
โธ่โอ้โหนั่นไง เป็นไง
ลุงลุงไม่หักขวา
หักทำไมมันก็หลุดสิโอ้ เราจะหลุดทำไมล่ะรีบหลุดไปไหนน้อง มันกว่าจะตรวจจะไล่นี่มึงจะให้มันหลุดง่ายๆอย่างนี้ได้ไงน้อง เล่นกับมันก่อน
สี่สิบก็ได้พี่สี่สิบตัว
ไง
มาเล่นเขาเลย
เห็นไหมทัศะ ปั๊บปั๊บนี่ไงลงมานี่ปุ๊บ ฮึบปึ๊บเนี่ยไงงงงงงงแล้วเนี่ยตอนนี้งง ฮึบ ไม่ขึ้นดิหลอกไปหนึ่งทีอะดิ
หลอกใครอ่ะ
ไม่รู้อ้าว เฮ้ย มันกินยากอะน้อง ไม่ขึ้นดิเฮียเอ้ยความแรงรถไม่พอแล้ว
รถมันไม่มีแรง
เดี๋ยวนะเออไม่เป็นไร ให้บูทบูทบูทความเร็วได้ ตัดหน้าไปหนึ่งที ฮึบ โอ้โหโคตรฝีมือ โหไลท์
ไอ้ยอย่าลงทางนี้มันมาลุง
ไหนล่ะอู้ ไม่มี โอ้ยไหลเอ้ย ยอดฝีมือเขาจะไปหลุดอะไรให้ง่ายง่ายวะ
ขับไปไหนไม่
แบบดึงดีความชัวร์
ชัวร์อะไร
นี่ไง พับ หลบก่อนนั่น เดี๋ยวมันตามมาไม่ได้หรอกคนเราเนาะ
หาจัดเลย
ไม่กลัวดิ
<laughs> ไม่กลัวหรอกตอนนี้ไอ้เหี้ยถ้าจอดซ่อมแล้วมันยิงดิประเด็นนะ อัน กูว่าแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคุณตำรวจเดี๋ยวก่อนคุยแกนก่อนหลุดหรือยัง
รัดเข็มขัดยังยัง
ใช่เหรอหลุดแล้วนะ
คุณตำรวจกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ได้กลับครับขับตามมาอยู่
ไม่ใช่ไม่ไม่น่าตามนะ คุณตำรวจไม่น่าตามนะ
ผมตามผมตามไม่หลุด
นะ
ไม่หลุดครับไม่หลุดไม่หลุดผมตามมา อันนี้เรื่องจริงเลย
ผมไม่ได้มาจอดนี่ตั้งแต่แรกนะผมอ้อมไปนู่นเลยนะ
ผมก็อ้อมสอนอมาเหมือนกันพอรู้ว่าคุณขึ้นมาบน
มันบั๊กตำรวจตอนเนี้ย
ใช่เนี่ยมันบั๊กอันนี้
บั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เนี่ยรถคุณบั๊กเนี่ย
แล้วผมต้องทำยังไงอะถ้าคุณบั๊กตอนนี้
คุณคุณต้องปล่อยลุงก่อน
ไม่ได้ครับ
ใช่
เป็นผู้ต้องหา
ไอ้ไรไอ้ไร
เนี่ยลุงเนี่ยมันลงไม่ได้เนี่ยเอา มันทำอะไรไม่ได้เลย
เนี่ยเห็นไหม
มันทำอะไรไม่ได้เลยเอา
เห็นไหมมันไปไหนไม่ได้เห็นไหมนั่นมันบั๊ก
เนี่ยเอาหมดแล้วเนี่ย
อันอันนี้คุณ โหผมมีมือเดียวด้วย
เออคุณต้องยิงมันลงมาก่อนคุณตำรวจต้องยิงมันลงมาก่อน คุณตำรวจอะยิงยิงมันลงมา
นี่ไงซ่อมได้แล้วเนี่ย
มันซ่อมได้แต่มันขยับไม่ได้ครับคุณตำรวจไม่คุณตำรวจต้องปล่อยเจ้าของรถลงมาก่อน
ใช่
วิ่งหนี
ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ต้องต้องปล่อยของรถก่อน
ต้องปล่อยเจ้าของรถลงมาก่อนคุณตำรวจยิงเขาว่าตอนเขากดซ่อมมา
เออมีเคสอยู่ตรงอู่อู่อู่ซ่อมคันหนึ่งนะครับ อ่านั่นไง
คุณตำรวจต้องปล่อยเขาลงมาก่อน
ไม่ได้ไปเลยถ้าถ้าคุณไม่ไปผมผมผมแจ้งนะ ผมผมแจ้งแจ้งตำรวจมาจับอีก
รู้เยอะเกิน
เร็วไป
มันหลุดพ้น
อะไร
เอง
เฮ้ยขอกำลังเสริมหน่อย
กันเร็ว
ไป กูก็บอกว่ามึงขึ้นขึ้นขึ้น เอ้ยเอ้ย เอาหมอสิบสองเอ้ยตำรวจสิบสองยิงได้ เฮ้ยเอ้ยกูสาดส่งกระแสจิต
ไม่คือรถมันบามันขยับไม่ได้ไม่รู้ตอนแรกอ่ะไอ้เหี้ย
จืดจืดคืออะไร
เติมพลังงาน ไอ้เหี้ย
น่าจะหลุด
มันหลุดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย มึงจะเอาอะไรอีก ไอ้เหี้ย ว้าว
ไม่ได้ไกลเลย
จริงๆมันหลุดพ้นสายตาไปแล้ว
มันไม่ล้มเลยอ่ะประเด็น
ไม่รู้นะ
ลุงเหรอ
กูลงไปคุยกับมันไอ้ดียิงกูเฉยไอ้สัส สักเอ้ย เออจะต้องเข้ามาบอกว่ากิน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 นะลุงเออ
ทักทายที่เป่าของหนู
ไอ้ยะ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 แปลกๆนะ
ลุงไปไหนอ่ะ
แปลกๆนะเนี่ยเหมือนเหมือนจะลา เหมือนจะลาเหมือนจะลาแปลก แปลกๆนะเนี่ย
หวัดดีจ้าพี่โอ๊ต เบ้ไปไหน
เบฟไปทำธุระครับเฮ้ยแต่เมื่อกลางวันเอ้ยเมื่อบ่ายๆไอ้เบฟมาไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อะลุงหนูเพิ่งเข้าตอนหกโมงเย็นละ
อืม เอาแล้วเว้ย
ลุงแอม ลุงรู้จักเจ้าฟูของพี่เวนป่ะ
เจ้าฟูของพี่เวนโอ้
มาครับ
เจ้าฟูไปของพี่เวนแล้วเหรอโอ้ ไปเป็นขับวอดวายซะละ
จีดีครับ
อ่ะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาอยู่
อ่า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 
ผมถามได้หน่อยได้ไหมครับ
อะไร
กืดกืดคืออะไรครับลุง
อะไรคืดคืด
ยิ่งกว่าแฟนคลับอีก
คืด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 
คืออะไร
ไปถามอะไรอ่ะไปถามอะไร
แต่เป็นแฟนครับ
ไอ้ยาเอ้ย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 
ใครทำเจียวหมูไอ้ที่อ่ะ
โอ้
พูดอ่ะ
เฮ้ยใครแม่งบูลลี่วะ
บอกวิ่งไปหาไล่ละคืนไล่ละคืนไล่ละคืน
พี่กืดกืดคืออะไรอ่ะ
เออ มึงวิ่งไปหาอะไรแล้วบอกกึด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 อ่ะ
พี่ไลท์พี่ไลท์อยู่ไหนครับพี่ไลท์
ว่าไงครับ
พี่พี่พี่ไลท์อยู่ไหนครับ
อยู่เนี่ยครับมีอะไร
หนูเป็นแฟนคลับตลอดชีวิต
ทำดีดิ
เข้าข้างข้างนะข้างฝั่งซ้ายมือเราอะ
จริงๆเลย
แต่แล้วแกก็คือใส่
ไปเข้าฝั่งหลังโกดัง ข้างๆโกดัง
คนที่อะไรกูโดนแดกอยู่ขึ้นเนี่ย เนี่ย
กืดเต็มเลยลุงกืดกืดเต็มเลย กืดกืดไม่หยุดเลยเนี่ย
เออ
อะไรเนี่ย กืดกืดไม่หยุดเลยเอ้า
ไอ้ถังน้ำมันด้านซ้ายระเบิดนะระวังด้วย
สักในรี
ไปข้างในนะ
เข้าไปแล้ว
รหัสลับใหม่ลิศเนี่ยรหัสลับ
มาเล่นตรงกล่องมาเล่นตรงกล่อง
เยอะนะเยอะนะ
เล่นอยู่ตรงกล่อง
ไปลุงกืดกืดกืด
ไปลุงกึดกึดกึด
ปืนล้มปืนล้มข้างนอกอ่ะ
เออ ว่ากูเล่นอย่างอื่นบ้างอะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอปืนเดี๋ยวไม่ไม่ น้องบอลแลกเล่นไปบอลแลก
ดูเพื่อนด้วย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 
กืดกืด
อู้หู
ลองโดนซ้ายนะกับพี่เหยียนอ่ะมันมีคนอ้อมไปเนี่ยระวังนะ
ล้มล้มล้ม
ด้วยน่าจะหลังพี่
ผมล้มผมล้มผม
ไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดักกันตาย
ตายเยอะ
ตายไอ้ที่ตาย
ตายเยอะ
ตายปะน่ะหลัง
ตายเยอะมาก
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยตาย
มี เพื่อนเราเนี่ยแหละใครวะไอ้บอลแรก
ผมล้มล้ม
เป็นของมีคมของมีคมของมีคม
โอ้ยลุง
อาจารย์ครับผมเจ็บคอครับ
ไอ้ไหลตายไหลตาย
ไอ้ไหลตายไหลตายไหลตายไอ้ไหลตายชุบชุบชุบไปชุบไปไหลด้วยชุบไปไหลเอา เอ้า เฮ้ยเฮ้ยรถเป็นไรน่ะ
โจตามไปโจตามไปมีคนตามไหมมีบอลแหลก
ถีบให้ถีบให้
คุยกันไหมคุยกันไหมถีบไหมถีบไม่ถีบถีบไม่ถีบยัดเลย
เฮ้ยคุยกันดีคุยกันดี
เอ้ยเอา เออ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 เอา
เกิดนะ
อ๋อไม่เกิดโอ้ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดโอ้ เฮ้ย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 เดี๋ยวกูลำหมัดก่อนกูลำหมัด
เขาบักหรือเปล่า บักหรือเปล่าครับเปล่า
เมื่อกี้ปากหลามเขียวพี่ทำหนูตายเลยสองคนอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เอาอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ยอมชุบไปไลเลยว่ะ
กืดกืดกืด
เกิด
พี่ครับผมเจ็บแขนครับ
ป้องกันให้พี่เป็นไง
ด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีเวลากวางอย่างนะเราอ่ะ
ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
เนาะไม่ไม่ไม่แกถามผมอีโมมีแกทำไมผมผมว่าจะถามพี่ต่อพี่อย่าอีโมผมทำไม
ใครอะถามใครวะ
ไปทอดทอด
อีโมเป็นทอดทอดเลยพี่
โอ้ไม่ยอมชุบไปไหลไหลไม่ได้เล่นเลยโอ้ย
แค่สองทีอะตาย
เอ็งเอาปากเหลียวปากเขียวแดงตาย
ไม่ใช่เลยมึงโดนไม้เพื่อน
เลือดอะไรเลือดติดถึงตายเนี่ย
โอ้
เห็นเห็นเห็นลุงทีแย่ไรปิดตัวชุบ
นั่นน่ะ
เห็นเห็นกระตายกระตายกระตาย
ขอให้จงปล่อยวาง
แทงอย่างเดียวเลยแทงไม่มอง
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถูก ในอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์ขอให้สัตว์ปีกทั้งหลาย พี่ผมเข้าใจผมเก็ตแล้วลุง
อุตส่าห์ส่งพลังงานให้ไรไม่ยิงตำรวจสักทีไอ้
อยู่ว่ารถมันบัก ขับไม่ได้
ให้ตำรวจนั้นน่าจะแค้นใช้ได้ เจอเกื้อนเกื้อนกูเข้าไป
มาจับมาจับเคสคาที่ซ่อมเลยวะ
เออกูก็โดนเหมือนกัน
นะครับ จะแคปกันไหม
ตกใจเลยเอากู เออเห็นไหมเขายังมาเลยนี่เห็นไหมเอ้ากูสะกดผิดตรงไหนใช่ไหม
ไม่ใช่คือเขามาเพราะเขารู้ว่าตอนนี้มันมีแค่เขาไง
ใช่เอาดี
อยู่ด้วยดิ
ดี ดับเบิลยู ผิดตรงไหนเอา
อ่ะดูดูดูชื่อเขาเขาอ่านว่าอะไรแก๊งอะไรเขาอ่านว่าแก๊งอะไร
เอาก็ D Y D I W Y N
อ่ะอ่าอ่าพนุ่มพนุ่มชื่อชื่อแก๊งอะไรนะ
Y ครับ D Y
เออ
D Y เออ Y มันตัวอะไร Y มันตัวอะไร
ไม่ W Y N Y ถูกไหมเอาถามถาม น่าน่าอ่านมึงอ่านได้ก็เอา W Y N Y
อ่ะ
อ้าว
D I W Y N
อ้าวอ่านว่า
แล้ว D Y
เออ
D Y ไม่ใช่ D W ไม่ใช่ดู Y
อ้าวกูก็ไม่ได้สะกดว่าดูไว้กูย่อเนี่ยก็ D Y นี่ก็ D ชื่อย่อแกเขาเนี่ยเอ้า
คุยสาระก่อน
เออเอาเอาเถอะทำอะไรก็ทำเถอะ
เอาเอาสาระก่อนเอาพร้อมเมื่อไหร่ครับ
พรุ่งนี้ได้ไหมครับลุงเพราะว่าน้องๆเริ่มไม่ว่างกันเยอะเลย
ได้ครับได้พรุ่งนี้มีรี่นะโอเคได้ครับ
เอ่อรายละเอียดยังไงดีครับลุงก็คือ
เออสิบล้านเดิมพันห้าล้านพอไหม
คุยกับมันเสียเวลา
อ่าห้าล้าน
แค่รีเดียวใช่ไหมครับ
อ่าอยากเล่นรีเดียวหรือจะเล่นจบ
เพราะว่า
ลุงคุยกับคนไม่รู้ภาษา
อ่าโอเคอ่าโอเคเล่นรีเดียวนะครับผม
ได้ครับ
เรียบร้อยพรุ่งนี้เจอกัน
ลุงไม่ย้ำผมใช่ไหม
อ่าอยากเล่นแบบไหนครับอยากเล่นแบบไหน
นี่เดี๋ยว
ไม่ย้ำอยู่แล้วลุง
โอ้ถ้าป้าถามเขางี้ถ้าเขาตอบว่าย้ำก็สนุกกว่านี้แหละ
เอาเดี๋ยวว่าอยากเล่นแบบปกติไง
โอเคครับไม่ย้ำ
ได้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 
ครับ
ครับ
โอเคครับ